สำนักปี่พาทย์ปัจจุบันนี้จะทำอย่างแบบโบราณไม่มีที่อื่นแล้วครับ เปลี่ยนแปลงได้แต่อย่าเปลี่ยนไป ถ้วยเงินรางวัลชนะเลิศก็ผมชนะเลิศ
คำเตือน ห้ามดื่มน้ำปลาเกินวันละ2ขวด โปรดสังเกตคำเตือนไตวายข้างขวดก่อนดื่มทุกครั้ง เด็กและสตรีมีครรภ์ควรบริโภคแค่วันละ2ช้อนชา หากรับประทานเกินขนาดสุขภาพจะเสีย และหมดสมรรถภาพในการแทงหวยในที่สุด
คูณร้อยร้อยคูณร้อยเจ็บเพราะเจ้าแห่งการขอหวยแต่ตอนนี้ขอแวะมากินก๋วยเตี๋ยวเฮียเฮียเฮียเป็นยา ก็จะออกเดินทางไปตามหาหวยวันที่หนึ่งนี้ เตรียมตัวแก้บนได้เลยแน่แกเดี๋ยวพอ มาทางนี้
สวัสดีครับนะฮะ อะไรอะ พี่ใครอะ
ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆก็ลากมาแต่เช้าเนี่ยโทรปลุกแต่เช้าเลย บอกว่าคนขาดคนขาด
อ๋อคนขาดเพราะว่าวันนี้ ที่ เห็นผมอยู่คนเดียวเพราะว่าที่เหลือ
อยู่ด้วย
อ๋อพี่อยู่ด้วย
อยู่คนเดียวที่ไหนผียังไง
ขอโทษ <laughs> ก็เห็น คนอื่น
ไปไหนกันอ่ะ เขามีอะไรกันเหรอ
ไปไหนอ่ะ
ไปด้วยวะจะไปวะ
<laughs> เห็นคนอื่นยังไม่มาครับเพราะว่าน่าจะแบบ
อ่ะ ติดภารกิจ
หลงทาง
ภารกิจหลงทางเนี่ยนะ
ใช่คือคุณทำซัมจั๋งอ่ะเขาไป ตามไดโนเสาร์
หลงเหมือนกัน
หลงเหมือนกันก็เลยมาช้าไปหน่อย
ไดโนเสาร์ก็หลง
ก็ไปตามหาไดโนเสาร์อีกหลงอีก
โอ้ปวดหัว แล้วจะเจอกันไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
เออปล่อยมันไปตามยถากรรม
ไม่เจอก็ผมคนเดียวอ่ะ
อ่าฮะ
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
ตอนนี้เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงบางแคชื่อร้านอะไรนะ
ร้านอาติก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำครับผม
ได้ข่าวว่าเด็ดมากร้านเนี้ย
ใช่ ครับผมแล้วเรามาทำอะไรกันเนี่ยที่บางแคพี่
นั่นดิ
<laughs>
เราก็ไม่รู้เหมือนกันก็บอกแล้วอยู่ดีก็ตื่นให้ปลุกให้ตื่นแต่เช้ามาเนี่ย
ถ้าบางแคต้องนึกถึงอะไรพี่
บ้านพักคนชรา
ผมรู้แล้วเรามาทำอะไร
มาทำไม
เรามาหาบ้านให้คุณซัมจั๋งไง <laughs> อนาคตเขาจะได้ มีคนดูแลใช่
มี ง่ายมีคนดูแลเพราะตอนนี้ก็เกือบแล้วนะ
เกือบแล้ว
เกือบได้อยู่แล้วล่ะ อีกหน่อยเดียวก็ถึงแล้วล่ะ
ครับผมแล้วก็ ที่เรามาเนี่ยเราไม่ได้มาแค่ดูแค่บ้านบางแคอย่างเดียวพี่เรามีจุดประสงค์อื่นด้วย
ทำไมอ่ะมาทำไม
ก็จำคลิปเยาวราชได้ไหมครับตอน ที่มีเด็กๆอ่ะเด็กๆเขาเล่นดนตรีไทยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นข้างบนให้
อย่าลืมกลับไปดูด้วยนะ
ไปกดได้เลย อ่าฮะ
<laughs> ครับผมแล้วก็มีเด็กๆเล่นดนตรีไทยใช่ไหมแล้วแบบ
ใช่
ผมว่า ผมเทพเหมือนกันนะ
เหรอเรื่องอะไรอ่ะดนตรีไทย
ดนตรีไทยอะไรเงี้ยเรื่อง ใช่
อ๋อนึกว่าแบบเรื่องแบบต่อยเด็กอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมไม่ใช่
ครับผมอันนี้แล้วผมก็เลยแบบว่าเฟ้นหาเฟ้นหาเฟ้นหาผู้มีฝีมือที่จะ
ใครอ่ะ ใครจะมาเทียบเคียงคุณ
เทียบ ผมว่าโลกใบนี้มีคนเดียวเท่านั้นแหละ
ใคร
เดี๋ยวเราไปรอชมดีกว่าว่าใคร
อืมงั้นเดี๋ยวเรากินก่อนดีกว่าไหม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่ บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ
ร้อยคูณร้อยร้อยคูณร้อยเทพเจ้าแห่งการขอหวย แต่ตอนนี้ขอมากินก๋วยเตี๋ยวเฮียตียังยำก่อนจะออกเดินทางไปตามหาหวยวันที่หนึ่งนี้เป็นตัวแก้บันได้เลยเลขเลขเด็ด เลือกผมมาทางนี้รวยแน่นอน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  ร้อยคูณร้อยร้อยคูณร้อย ร้อยคูณร้อยร้อยคูณร้อย ร้อยคูณร้อยร้อยคูณร้อยเทพเจ้าแห่งการขอหวยแต่ตอนนี้ขอ
100x100ครับผมก็เราก็มาถึงที่บ้าน ของ อะไรอะ เรียกว่าอะไรนะ ลืมอีกแล้ว เราก็ถึงที่ที่เราจะมาประชันกันแล้วนะครับผมแต่ ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะไปประชันผมขอไปฝึกวิชาก่อนข้างในใครจะสอนผมหรือว่าผมจะมาประชันกับใครตามมาดูกันครับ ครับผมอันนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ ที่บ้านอาจารย์แล้วนะครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์ขุนอิน โตสง่าหรือขุนอิน โหมโรงอ่ะ
ถ้าอาจารย์มีแรงบันดาลใจในการเล่นดนตรียังไงครับผม
พูดถึงแรงบันดาลใจแล้วจริงๆแล้วต้องบอกว่าผม มันเหมือนเป็นมีคุณพ่อเป็นไอดอลอยู่อะสมัยก่อนท่านจะเก่งมากนะคุณพ่อผมชื่อครูสุพจน์โตสง่านะ
อ๋อครับ
เป็นมือระนาดยุคถึงขั้นอะ ประมาณ 2,500 อย่างเงี้ย
ท่านมีฉายาประจำตัวไหมครับผม
ใช่มีครับมีฉายาเขาคือระนาดน้ำค้างก็เลย
อ๋อ
เป็นแบบ ตอนเด็กๆอะผมจะเคยดูเขาประชันบ่อยๆมากมันสนุกตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วถ้าว่าจริงๆแล้ว ต้องบอกว่า ตระกูลผมตระกูลดนตรีไทยปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นหมดเลยเกิดมาก็เห็นเลยเอาได้ว่าได้ยินตั้งแต่ในท้องอ่ะ
ที่เราอยู่ที่นี่เป็นสำนักใช่ไหมครับผม
ครับสำนักพิพาท
สำนักปี่พาทย์นี่เป็นยังไงครับผม
ครับ คำว่าสำนักปี่พาทย์นะครับมันจะแบ่งเป็นแบบ สำนักปี่พาทย์หรือบ้านปี่พาทย์
อ๋อ
ถ้าบ้านปี่พาทย์เนี่ยมันคือว่า จะมีเจ้าโผนึกออกไหมเป็นคนเป็นเจ้าโผใหญ่เป็นคนหาคนเขาจะมีเหมือนกับ มีงานปี่พาทย์ก็เอาเครื่องปั้นตะโผไป ตะโผก็จะหาคนนู้นคนนี้มาเล่นในวง
อ๋อ
หาคนไม่ใช่เด็กในบ้านเอาหาคนนี้มาตีฆ้องอะไรเงี้ยครับหรือตะโผอาตีระนาดเอง
เหมือน อ๋อ
อะไรก็จะหาคนอื่นมาเล่นร่วมบนนี้เขาเรียกบ้านปี่พาทย์นะ
อืม อันนี้คือบ้านปี่พาทย์
อีกอย่างนึงก็คือ โรงเรียนดนตรี
โรงเรียนดนตรีสำหรับสอน
สับสอนก็คือโรงเรียนดนตรีสับสอนก็คือ จะคล้ายๆสำนักปี่พาทย์ โรงเรียนดนตรีก็คือ คล้ายตรงไหนคือมันเป็นการเรียนการสอนเหมือนกัน
อา
ใช่ไหม
มีเครื่องให้มีวิชาสอน
ใช่มีวิชาสอนให้แต่ข้อแตกต่างคือ การเรียนแบบสำนักปี่พาทย์แบบโบราณนะ เขาจะไม่เก็บตังค์
อ๋อก็คือสอนฟรี
ให้ เป็นวิทยาทาน
ใครอยากเรียนอยากรู้ก็มาลองมาฝึก
ใช่วิทยาทานแล้วก็สำคัญคือเด็กอ่ะที่เรียนต้องอยู่ในบ้านกินนอนอยู่ในบ้านอันนี้แบบโบราณนะแต่เก่าก่อนเลยตั้งแต่สมัยร.6
อา
มาเนี่ยที่สำนักพิพาทสำนักปู่ผมเนี่ย สมัยร.6 นะ
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
ก็เหมือนว่าแบบ ศิษย์สมัยก่อนอยากได้วิชาก็ต้องไปนอนบ้านอาจารย์
ต้องไปกินมานอน
อา
สำนักพิพาทมาอยู่อ่ะเขามาอยู่อ่ะพูดง่ายๆครับ
ครับผม
แต่ว่าสำนักพิพาทมันจะมีอยู่3อย่างนะ สำนักพิพาทคำว่าสำนักพิพาทนะ
ครับ
หนึ่งตัวสำนัก
ตัวสำนัก
เนี่ย
คือสถานที่
ก็คือบ้านนะง่ายๆสถานที่เครื่องดนตรีง่ายๆดูในสำนัก
อืม ครับ
สองก็คือ เจ้าสำนัก
เจ้าสำนักก็คือคนที่ดูแล
คือตัวผมดูแลทุกอย่าง
อ๋อ ดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับสำนัก
คือสำนักพร้อมทั้งทำพิธีไหว้ครูได้ แก้ปัญหาอะไรได้ให้วิชาได้
อืม
คือความเป็นเจ้าสำนักมันสำคัญนะมันต้องพร้อมอ่ะต้องพร้อมจริงๆ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราสอน เด็กอย่างเดียวเนี่ย เป็นเจ้าสำนักได้ไม่ใช่นะ
ต้องมีหลายหน้าที่
ไม่ใช่มันจะมีหลายอย่างมากอย่างเช่นว่าเราเป็นผู้ทำพิธีไหว้ครูเองเนี่ยเป็นเจ้าสำนักได้ละ
ครับ
ถ้าเป็นไม่ใช่ถ้าพิธีไหว้ครูเองไม่ได้เป็นเจ้าสำนักไม่ได้ นึกออกไหมเป็นพิธีใหญ่ๆนะ
อืม
สำนักเจ้าสำนักสองนะ
ครับผม
สามสุดท้ายก็คือ ขาดไม่ได้เลยก็คือเด็กในสำนัก
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ต้องอยู่ในสำนัก ถ้ามันขาดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่เป็นสำนักพิพาท
อืมใช่เพราะว่าถ้า
แต่ผมย้ำนะว่าสำนักพิพาทที่ผมเนี่ยพูดมานะเป็นสำนักพิพาทแบบโบราณ
อ๋อ
ถูกไหมแบบโบราณโบราณก็เป็นอย่างเงี้ยสมัยปู่ผมก็เป็นบ้านของหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ตังวังทั่วอะไรเงี้ย แล้วก็ อื่นๆอีกก็มีอีกก็คือจะเป็นสำนักปี่พาทย์ที่สมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยเหมือนกันกับผม
อืม แล้วปัจจุบันในสำนักปี่พาทย์เหลืออยู่เยอะไหมครับ
สำนักปี่พาทย์ปัจจุบันนี้จะทำอย่างแบบโบราณไม่มีที่อื่นแล้วครับมีที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียวเลยใช่ไหมครับที่เป็น
ที่เดียวเลย
แบบโบราณ
ใช่ครับ
อืม
ก็จะเป็นแบบใหม่ก็คืออาจจะมีเด็กๆอย่างเช่นครูอาจจะสอนโรงเรียนนี้สมมตินะสอนที่โรงเรียนนี้แล้วก็ดึงเด็กไปอยู่บ้านตัวเองจุดธูปให้เขาดูทำพิธีเองอะไรเงี้ยไม่มีไม่ยากครับ
ครับ อ๋อ
แล้วคือเด็กก็คือส่วนใหญ่จะเก็บตังค์นะ เก็บตังค์จะไม่เก็บตังค์ก็มีแต่ว่ามันก็อย่างนี้ครับก็เป็นยังขาดเจ้าสำนัก
อืม อ๋อ
คือความเป็นครูเป็นเจ้าสำนักไม่ได้
ตอนอาจารย์เรียนดนตรีไทยครับอาจารย์ชอบดนตรี เครื่องไหนมากที่สุด
จริงๆแล้วต้องบอกว่า ผมไม่ต้องตีปี่พาทย์ วงปี่พาทย์อ่ะมันมีเครื่องตีนะที่เป็นตีอ่ะ ระนาดเอกระนาดทุ้มฆ้องใหญ่ฆ้องเล็กตะโพนกลองอะไรเงี้ยผมสามารถเล่นได้ทุกชนิดนะ
อ๋อ
แล้วก็ชอบชุดไหนผมคงชอบระนาดเอกมากที่สุดอ่ะแต่ขณะเดียวกันผมก็
ครับ
ระนาดทุ้มผมก็ไม่ขี้เหร่นะ ก็ตีได้ดีดีประมาณ
อ๋อ
80% ของตัวเองอ่ะ
อืมครับ
ระนาด 100% ทุ้มมาไป 80-90% แล้วฆ้องวงเล็กฆ้องวงเล็กนี่ 100% เลย
ก็คือเครื่องกระทบ
ใช่คือฆ้องวงเล็กผมจะถนัดมากด้วยแต่พอระนาดเลย
อ๋อ
สมัยก่อนนะ
ฆ้องวงเล็กนี่คือคล้ายๆระนาดไหมครับ
ไม่เหมือนนะครับเป็นรูปวงกลมเห็นไหม
เป็นวงกลมใช่ไหม
ครับเป็นวงใหญ่วงเล็กผมถนัดวงเล็ก
อืม
แล้วก็ ถนัดระนาดทุ้มถนัดระนาดเอกฆ้องวงใหญ่ก็ไม่ถนัดเท่าไหร่แต่พอได้ก็พอเก่งอยู่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็พวกกลองแขกกลองของหน้าผมค่อนข้างจะตีได้ดีอยู่
อ๋อ
ครับผลงานที่แสดงของผมก็คือ การประกวดปี่พาทย์ เขาชื่อรายการแสงทิพย์ประลองปี่พาทย์
แสงทิพย์ประลองปี่พาทย์
เมื่อปี 2537มีเงินรางวัล 190,000 บาท 2537 นะ 190,000 บาทไม่เยอะใช่ครับแล้วมีถ้วยรางวัลจาก
โอ้โฮนั่นก็เยอะมากเลยนะครับ
สมเด็จพระเทพขณะนั้นนะขณะนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ครับ
ถ้วยเงินรางวัลชนะเลิศแล้วผมชนะเลิศ
อะตอนนั้นแข่งยังไงครับผม
เลย ประกวดเพลงใหม่แต่งเพลงใหม่เข้ามา
ก็คือแต่งเพลงเพื่อเข้าประกวดรายการนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับใช่ครับโดยเฉพาะเลยส่งเทปไปก่อนแล้วมารอบรองชนะเลิศพอเราติดเทปก็เขาจะแบ่งเป็น10 วง 10 วง 30 วงอ่ะ
อันนี้คือไม่ได้ประกวดเดี่ยวประกวดเป็นวงใช่ไหมครับ
ประกวดเป็นวงแล้วก็มี10
วงปิ
วง 10 วง 10 วง 10 วงอ่ะ3 สาย 30 วงนะ
ครับ
ก็ที่หนึ่งที่ชนะเลิศแต่ละสายมาชิงกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ผมก็เป็นที่หนึ่งในสาย แล้วก็ชิงชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศ3 วง เล่นต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระเทพ
ก็คือท่านก็อยู่ต่อหน้าเลยแล้วก็
ใช่ครับต่อหน้าเลยซึ่งผมชนะเลิศ
อันนี้คือ
ได้รับรางวัลมาเลย
ที่ภูมิใจมากเลย
ใช่ครับได้รับรางวัลมา190,000แล้วก็
ครับผม
มีถ้วยรางวัลถ้วยเงินยังอยู่นะฮะ
ผลงานไหนที่ทำให้ผู้คนรู้จักอามากที่สุดครับผม
ผลงานไหนก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์โหมโรง
อาครับผมเพราะว่าผมส่วนตัวผมเองผมก็รู้จักอาด้าน
ใช่ไหม ใช่ครับก็ออกฉากแรกเลยเพลงเดี่ยวเชิดนอก
โหมโรง ที่เล่นตอนโรงละครแล้วมีลมพัด
ที่เป็นสองฝั่งไกลๆกันพระเอกอยู่ไกลๆกันนะ
ใช่ครับพอตีปุ๊บแล้วก็มีลมโหม
ใช่มีลมมามีอะไรมาก็จริงๆลมก็ พัดลมครับตัวใหญ่ๆเขาเป่ามา
ครับผม
ฝนฟ้าคะนองมาก็เอา รถฉีดน้ำอ่ะ
แล้วดับเพลิง
ฝนไม่ตกกันนะ <laughs> จริงๆแล้วเป็นภาพยนตร์ครับจริงๆแล้วมันจะ ให้อย่างนั้นเลยมันก็ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพราะเป็นเหมือนตุ๊กไอ้เหมือนสไปเดอร์แมนอ่ะเห็นไหม
ที่โหนใยกระโดดตึกอะไรเงี้ย
โหนกระโดดตึกกระโดดได้ยังไงจะบ้า
<chuckles>
มันก็เปลี่ยนแปลงไปบ้างตามกาลเวลานะครับแต่ว่า ผมบอกว่ามันการเปลี่ยนแปลงอ่ะมัน ต้องแยกออกนะ
การเปลี่ยนแปลง
ต้องแยกให้ออกด้วย เปลี่ยนแปลง ได้แต่อย่าเปลี่ยนไป
อืม
นึกออกไหมฮะ เปลี่ยนแปลงคือว่าเราทำเพลงไงบ้าง เอาเพลงเก่ามาทำใหม่ไง ทำนองเนี้ย สมมติทำนองที่ผมตีตะกี้เนี่ยนะ เอาดนตรีมาครอบ สากลมาครอบก็คือเปลี่ยนแปลง แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะไม่เล่นเพลงที่เป็นชั้นสูงนะ
ไม่ใช่เพลง
เพลงครู
ครู
เนี่ยเพลงในพิธีอ่ะเราจะไม่เล่นเลยเล่นไม่ควรต้องเล่นเขาอาจจะเล่นผมไม่รู้นะแต่ว่า
อืม
ไม่ควรเล่นเพราะเป็นเพลงที่ว่าเป็นเพลงศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยเป็นเพลงขนบของเรา
อืมเพลงเพลงเฉพาะ
เพลงเฉพาะทางเพราะหรือไม่ควรที่จะเล่นเพราะว่าถ้าเราไปเล่นแล้วอ่ะต่อไปเราไหว้ครูจะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง
อืมเหมือนว่าเอาครูบาอาจารย์มาเล่นอะ
ใช่มันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมพอเราไปไหว้ครูเอาดนตรีสากลมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยเอาไปทำเป็นสากลมาเข้าข้อปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ปุ๊บมันก็แลดูไม่ขลัง
ใช่ อืม อืม
มันไม่ควรที่จะมาแตะแล้วเขาก็ไปแตะอยู่แล้วจริงๆนะเพลงครูอะเพลง
ใช่ครับ
เพลงสองชั้นเพลงสามชั้น เนี่ยเราเปลี่ยนแปลงได้
อืมอาจจะแบบเคยเล่น2ชั้นแล้วมันสามารถเปลี่ยนเป็น1ชั้นเปลี่ยนเป็น3 ชั้น
เห็นไหม เปลี่ยนอะไรก็ได้แล้วแต่เราทำไงก็ทำไปเลยเรียบเรียงอ่ะเรียบเรียงใหม่ได้เราจะเปลี่ยนไปก็คือว่า
อืม
ไม่ควรจะเปลี่ยน เพลงครู
อ๋อให้อาจารย์สอนผมสักเพลงหนึ่งง่ายๆครับผม
สอนเพลงเหรอได้ครับลองดู
จับให้ห่างหมายถึงว่าจับพอดีข้อแบบนี้เลยใช่ไหม
คงเป็นเวสเทียนวันนี้วันตายของเจ้าข้าไม่ได้เข้าอายุทธโภ ในยุทธภพตาข้าที่เขาหาข้าแค่ว่าของข้ายกข้าคือความลับของระนาดไฟข้าคาถา วันนี้จะมาขอประชันกับตำนาน ระนาดไทยให้มันรู้ไปเลยว่าใครจะอยู่จะไป